ตัวหนึ่งเอ้ยบ้านนี้ก็มีแต่หมาแต่แมว บ้านนี้ก็มีแต่หมาแต่แมวค่ะ บ้านนี้ก็มีแต่หมาแต่แมวอ้าว ทำอะไรเนี่ยทำอะไรหืหนูทำอะไรคะ หนูทำอะไร นี่คือน้อง น้องแครอทจ้าน้องแครอทน้องแครอทเมียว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 อ่ะอันนี้อันนี้หมารวยเก๊เขานะหมารวยตัวนี้เก๊เขาน่าดูเลยอ้าวจะไปไหน จะไปไหนล่ะ จะไปไหนเธออุ้ยไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วจะไปไหนเธอ อันนี้ก็ลูกครึ่งฝรั่งลูกครึ่งฝรั่ง อันนี้ก็ลูกครึ่งฝรั่งเด้อนี่ลูกครึ่งฝรั่งเด้อ อันไหนอันไหนลูกครึ่งฝรั่ง อันนี้ก็ลูกครึ่งฝรั่งอุ้ยอุ้ย อุ้ยมาแล้วมารวยมาแล้วมารวย มารวยมาแล้วเว้ย มารวยของยายไก่มาแล้วเนี่ยตัวนี้ก็ฉลาดนะเมื่อกี้วิ่งลงบันได บันไดปีนมะพร้าว อันนี้ก็ซูมู ซูมูว่าไงเธอว่าไง ซูมูโอ้ยอันนี้มารวยนะเนี่ยมารวย น้องมารวยจ้าน้องมารวย ทำหมันทุกตัวแล้วนะหมาหมาแมวยายไก่นี่ทำหมันทุกตัวแล้วนะ อันนี้ก็ทำหมันแล้วนี่น้องปุกปุยน้องปุกปุย น้องปุกปุยก็ทำหมันแล้วนะจ้าลิ้นห้อยเลย อันนี้ก็บีบี บีบีไปไหนหมดเนาะ มารวยมารวย ปุกปุยจะเธอเธอจะไปไหนล่ะปุกปุย มารวยก็เหมือนกันแหละเดินอยู่นั่นแหละสวนสนามอยู่นั่นแหละ ไปไหนกันหมดเนาะ ไปไหนกันหมด อันนี้ดำพิการนี่ดำพิการเด้อนี่กำลังกินน้ำดำพิการกำลังกินน้ำ เสียชีวิตไปสองตัวดำ แมวพิการมีอยู่สามตัวเสียชีวิตไปสองตัวก็เหลืออยู่ตัวหนึ่งนี่ ตัวหนึ่งก็อยู่กันสิบกว่าปี อยู่สิบกว่าปีเด้อตัวหนึ่งตัวหนึ่งนี่ อันนี้ก็มารวยเด้อนี่มารวยมารวยมารวยนะจ๊ะมารวย อันนี้ก็คือน้องฝรั่งจ้าน้องฝรั่ง น้องฝรั่งกำลังกินหัวอาหารจ้าน้องฝรั่ง เวลาฝนตกก็ย่านย่านฟ้า แลนซุกแลนซ่อนอยู่โอ้ยอยู่ในบ้านคนแท้ๆก็ยังย่านฟ้าอยู่ อันนี้อันนี้มารวยจ้าอันนี้มารวย อันนี้ดิงโก้ดิงโก้รายนะ นู่นนะสองตัวอยู่ใต้ท้องรถเนี่ยฉลาด แมวฉลาดฉลาดไหม ฉลาดทุกโตแมว มีแต่โตเป็นตาหักเฮ็ดหมันเบิดแล้วล่ะ ฉีดวัคซีนบ้าแล้วทุกโต ตัวหนึ่งหนีไปทางไหนบุญนี่บ่มักอยู่รวมรวมกลุ่มไปบ่มาเลยบ่คิดถึงเจ้าของเลยยังว่าตัวงามงาม <coughs> บ่คิดถึงเจ้าของเลยไปเลย อ่ะซูโม่ทำอะไรอ่ะซูโม่
เลี้ยงพุงโมกิน
ทำอะไรคะซูโม่
เลี้ยงพุง
โอ้ย อันนี้ดิงโก้ลายน่ะสวย โอ้ยโอ้ยนี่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 ก็ชอบเก๊เขาเนี่ยนักเลงเนี่ยนักเลงเนี่ยนักเลงเนี่ยเก๊เขา เขาก็ไม่ถือสาหรอกนะเขาเห็นเป็นเด็กเนาะ นักเลงเก๊เขาเนี่ยเดินเตะเดินตบก้นเขาอยู่นั่นแหละ
สองตัวไม่มาหรือไง
หืม
ไม่มาหรือ
อืม <coughs> อันนี้ก็ดิงโก้ขาวทำตาปิบๆอยู่นี่คือดิงโก้ขาวสวย สวย ดิงโก้ขาวสวยจ้านุ่นแครอทมาแล้วแครอท ดิงโก้อันนี้ก็กางเต็นท์ให้เด้อนี่กันลมกันฝนให้ เวลาฝนตกมันสิสาดเนาะน้องแมวน้องหมาบ่มีหม่องอยู่เนาะ นี่ เฮ็ดกันสาดให้เด้นี่เฮ็ดกันสาดให้ เวลาฝนตกมันสิบ่มีหม่องอยู่ เฮ็ดไว้ให้น้องหมาน้องแมวนอน ฝนตกลงมาก็มันฝนมันสิสาดด้านนี่ล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ก็ ซูโม่ฉลาดมากเลยนี่ซูโม่นี่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อันนี้ก็ดิงโก้ลายดิงโก้น้องลาย อันนั้นดำพิการก็มีความสุขกับเขานะดำพิการเนี่ยตัวนี้ก็อยู่สิบกว่าปีแล้วเสียชีวิตไปสองตัวแล้วแมวพิการ ตัวหนึ่งตัวหนึ่งก็อยู่สิบกว่าปี บางคนเพิ่นว่าโอ้ยแมวพิการเขาอยู่กับเราไม่นานหรอกโอ้ยสิบกว่าปีก็ยังบ่ทันได้เป็นหยังอยู่ ดำพิการอันนี้น้องฝรั่งน้องฝรั่งอุ้ยนักเลงคัก นักเลงคักน้องฝรั่ง ไปทางใดเบิดน้อนี่ ไปทางไหนเบิดดูน้องแมวก็ได้ <coughs> สิเฮ็ดกันสาดเนาะกันสาด กันสาดกันฝนสาดด้านนั้นบ่ค่อยสาดดอกด้านนั้นฝนบ่ค่อยสาดดอกมันสิสาดด้านนี้ คันบ่เฮ็ดกันสาดน่ะทั้งนี้เปียกเบิดเด้มันสาดมาฝนนี่น้องหมาน้องแมวบ่มีหม่องนอน อันนี้ก็เฮ็ดหม่องนอนให้น้องหมาน้องแมวค่ะ กลางคืนเพิ่นก็นอนนี่ล่ะ จุดยากันยุงให้เปิดพัดลมให้กลางคืน อันนี้ก็น้ำหมานี่ต้มให้มันกิน บางเทื่อก็น้ำโพลาริสเป็นถังๆมันเบิดก็ต้ม ต้มน้ำอันนี้ล่ะ ต้มน้ำก๊อกน้ำหยังนี่ล่ะให้มันกินบางเทื่อก็น้ำถังเบิดเนาะบ่ได้ไปซื้อเนาะ เมื่อวานนี่ไปซื้อมาแล้ว ซื้อมาไว้หลายถังอยู่เขาขายถังตั้งสิบห้าบาทเด้น้ำ ไปทางใดไปทางใดเบิดเนาะน้องหมาน้องแมวนี่เนาะดิงเกอร์ มาถึงบ้านแล้วมาถึงบ้านแล้ว ด้านนี้ก็เป็นเครื่องซักผ้า อันนี้ยังบ่ทันได้ต่อบ่ทันได้มีเงินหาเงินก่อน ถึงบ้านแล้วจ้าถึงบ้านแล้วเด้อ เตรียมสิเปิดบ้านก่อนบัดห่านี่ อันนี้ก็เป็นหลังบ้านเนาะ เป็นหลังบ้านค่ะ โอ้ยมีแต่ต้นไม้มีแต่ต้นฝรั่งต้นบักพร้าวเนาะ บักพร้าวหลังบ้านงามงาม ข้างหลังก็เป็นคลองเนาะโอ้ยมาหยังมาหยัง มาหยังอ่ะจะเข้าบ้านเหรอจะเข้าบ้านเหรอ อ๋อจะรอเข้าบ้านเออเปิดประตูก่อนงั้นเปิดประตูก่อน เปิดประตูก่อนนะจ๊ะ อ่าเปิดเข้าไป อ่าเข้าไป อยากเข้าบ้าน อยากเข้าบ้านอยากเข้ามาเที่ยวบ้าน เอ้ยแมวแมวแมว เมียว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  เมียวเมียวเมียว อ่ะเข้ามาอีกแล้วเข้ามาอีกแล้วเข้ามาหยังเล่นอยู่ข้างนอกก็ดีแล้ว เข้ามาหยัง ไปลงไปแล้วมันลงไปเองมันมันอยากขึ้นมันก็ขึ้นมา แต่ว่าหมาบ่ให้ขึ้นดอกค่ะหมาให้อยู่ข้างล่างแมวก็ขึ้นได้อยู่ หมามัน ขี้คร้านทำความสะอาดเนาะ ให้อยู่ข้างล่างปัดกวาดนอนให้ดีๆแล้วก็จุดยากันยุงให้ยามมื้อคืนน่ะจุดยากันยุงให้มื้อนึงก็หลายคนอยู่ยามคืนน่ะ ให้นอนข้างล่างหมาแมวแมวบางตัวก็นอนข้างบน คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะจ๊ะ มาถึงบ้านแล้วทำกับข้าวกินก่อนจ้า อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจะได้รับชมคลิปใหม่ๆ บ๊ายบายจ้าทุกคนบ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ